สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี เดินทางมาที่อำเภอไผ่สาลีนะครับ จังหวัดนครสวรรค์มาเยี่ยมชมแปลงมันสำปะหลังอีกท่านหนึ่งนะครับ หลังจากใช้ โฟร์ทรี แล้วเนี่ยผลผลิตมันเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยครับ เดี๋ยวเรามาฟังจากปากผู้ใช้นะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่ครับแนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับผมชื่อนายพิภพเกิดบุญครับ
พี่พิภพปลูกอ้อยกับมันเป็นอาชีพหลัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของพี่พื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับทั้งหมดเลย
ของผมก็ประมาณยี่สิบกว่าไร่แล้วครับ
แปลงที่พี่บอกเอา โฟร์ทรี มาทดลองเนี่ยแปลงนั้นกี่ไร่นะครับ
สามไร่เองครับ ทดลองครับทดลองอยู่
สามไร่เอามาทดลองปีที่แล้วนะครับรอบที่แล้วตื่นเต้นเลยไหมครับหลังจากทดลอง
ใช่ครับ ก็ก็โอเคนะครับ คือผลผลิตออกมาก็ก็เยอะพอสมควร
แปลงเนี้ยปลูกมันพันธุ์อะไรครับ
เป็นพันธุ์ระยองแปดหนึ่งนะครับ
โดยปกติเนี่ยแปลงของพี่เนี่ยมันได้ไร่ละกี่ตันฮะ
เมื่อก่อนที่ว่าผมจะมาใช้นี่ก็ประมาณสามตันกว่าๆแต่จะไม่เกินสี่ตันต่อหนึ่งไร่
ตอนนั้นที่พี่ฉีดเนี่ยมันสำปะหลังพี่ปลูกไปนานหรือยังหรือว่าใช้ตั้งแต่เริ่มยังไงครับ
ใช้ตั้งแต่เริ่มตอนชุบท่อนพันธุ์เลยครับพอเราพอเราตัดท่อนพันธุ์เสร็จเราก็แช่เลยครับแช่แล้วก็ถึงได้เอาไปปลูก
อ๋อ แล้วพี่ไปเริ่มฉีดอีกครั้งเมื่อไหร่ครับ
ตอนที่มันอายุได้สองเดือนแล้วถึงได้ฉีดครั้งแรกนะครับ
อ๋อเอาแล้วก่อนหน้านั้นลืมเลย
ก็เห็นมันงามดีก็เลยไม่ได้ฉีดเลย
เลย อ๋อฉีดตอนอายุสองเดือนครั้งที่หนึ่ง
ใช่ครับ
ฉีดครั้งเดียวเหรอครับพี่
ฉีดสองครั้งครับทั้งหมดฉีดไปสองครั้ง
ครั้งที่สองตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสามเดือนแล้วก็ฉีดอีกครั้งหนึ่งครับคือทิ้งระยะห่างหนึ่งเดือนเลย <laughs> ใช่ครับ
โอ้ห่างจังเลยนะครับ
ใช่ครับใช่
ฉีดเพียงแค่สองครั้งเอง
ใช่ครับสองครั้ง
สามไร่
ครับ
มีโรคหรือแมลงอะไรเข้าไหมฮะ
ไม่มีนะครับที่ผมใช้โฟทีนี่ก็ไม่มีแต่แปลงข้างเคียงที่เขาไม่ใช้เขาก็เกิดโรคกันเหมือนกันโรคอันดับแรกเลยที่ว่าเขากลัวกันมากที่สุดก็คือไรแดง
อ๋อศัตรูพืชคือไรแดงเขาทำลาย
ใช่ ใช่ครับแล้วมา
ของพี่ของพี่นี่ไม่เข้าเลย
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อแล้วตัวอื่นนะฮะ
ตัวอื่นก็ที่เขาเจอกันก็คือพวกเพลี้ยแป้งนะครับมันจะมาเกาะกินน้ำเลี้ยงจากตรงยอดเนาะ
อ่ะ อ่า
แต่ของผมก็ไม่มีสักต้นเดียวเลยนะที่ผมใช้ไปสองครั้งของผมของผมไม่มี
เพี้ยเพี้ยแป้งก็ไม่เข้าไรก็ไม่เข้า
ไม่มีครับไม่มี
โอ
อันนี้ผมก็รับป้ระกันได้ว่าเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าผมใช้แล้ว
จะยืนยันจริงๆว่าเพี้ยแป้งก็ไม่เข้าไรก็ไม่เข้าแมลงศัตรูพืชตัวอื่นก็ไม่เข้าด้วย
ครับ ใช่ครับใช่
โอ้โหนะครับประหยัดประหยัดค่ายาแล้ว
ใช่ใช่
ปุ๋ยได้ใช้ไหมครับ
ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับพวกปุ๋ยเคมีผมไม่ได้ใช้เลย
ปีนี้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ
ครับ
คราวนี้ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับขุดมันมาเนี่ยสามไร่อ่ะอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเคยได้ไร่ละสามตันเอง
ครับ
ปีนี้พอใช้ โฟร์ทรี ไปสองครั้งเนี่ยรวมแช่ด้วยรวมเป็นสามครั้งเนี่ย
ครับครับ
สามไร่ได้กี่ตันครับพี่
ยี่สิบเก้าตันครับ
ยี่สิบเก้าตัน
ยี่สิบเก้า ครับได้ยี่สิบเก้าตัน
ตื่นเต้นไหมครับตอนที่แบบโห
ก็
น้ำหนักออกมาอย่างเงี้ย
ก็ฮือฮากันนะครับพวกคนงานที่มาขุดมาเก็บหัวมันเขาก็ฮือฮากัน
อืม
ก็บางคนเขาก็ถ่ายรูปเก็บไปดูกันแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ ครับ
<laughs> เดี๋ยวค่าแป้งค่าแป้ง
แป้งก็ได้ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่าแป้งได้ยี่สิบเก้ากับพันระยองแปดหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ในพื้นที่ที่ต้องบอกว่าโหดนะครับสภาพแห้งแล้งนะครับไผ่สาลี
ใช่ใช่ ใช่ครับ
พี่ครับ พี่ประทับใจมากไหมครับ
ก็ประทับใจนะครับที่ว่าผมใช้ใช้อยู่ก็รู้สึกว่าดีครับดีกว่าพูดกันง่ายๆว่าดีกว่าของยี่ห้ออื่นของบริษัทอื่นเขานะครับ
อืมฝากอะไรนิดนึงให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่ามันดีอย่างไรครับ
นี่ครับ นี่ครับ คือผมก็อยากจะแนะนำพวกพี่น้องเกษตรกรที่ทำไร่เกษตรกรอย่างพวกผมนะครับ หันมาทดลองใช้ดูนะครับผมรับรองว่าได้ผลจริงครับเพราะผมใช้แล้วครับเห็นผลดีครับ
วันนี้ทีมงาน โฟร์ ที ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ